3, 2, 1, go. Summer holiday, want you only on my way. Summer holiday, baby，你是我宝贝。
ครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับคุณ KruShowji อีกแล้วนะครับวันนี้คุณ KruShowji ก็มีบทเรียนใหม่มานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้บทเรียนใหม่ที่คุณ KruShowji จะนำเสนอ คือบทเรียนอะไรนะครับให้นักเรียนไปรับชมในบทเรียนได้เลยครับผม ครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับเราก็จะมาเรียนการแบ่งครึ่ง มุมต้นแบบนะครับสำหรับบทนี้นะครับนักเรียนก็จะต้องมีความรู้นะครับเกี่ยวกับการสร้างมุมต้นแบบนะครับเพราะว่าวิธีการทำนะครับก็จะเหมือนกันเนาะครับ อยากให้นักเรียนลองกลับไปศึกษาบทเรียนการสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับมุมต้นแบบนะครับ ครับเราก็เข้ามาอยู่ในบทเรียนของเราแล้วนะครับตอนนี้เราก็มีมุมต้นแบบนะครับชื่อว่ามุม BAC นะครับ มุมนี้นะครับเราจะมาทำการแบ่งครึ่งมุมนะครับ ขั้นแรกนะครับให้นักเรียนเลือก แขนข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ของมุมนะครับ แล้วนะครับกำหนดจุดขึ้นมานะครับ1จุดนะครับกำหนดโดยประมาณนะครับไม่ต้องวัดนะครับ ตรงส่วนไหนของ แขนของมุมก็ได้นะครับ ในที่นี้นะครับครูก็จะกำหนดจุดขึ้นมานะครับพอประมาณนะครับ จุดนี้ชื่อว่าจุด D นะครับจุด D นะครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียนหยิบวงเวียนของนักเรียนขึ้นมานะครับ กลางวงเวียนนะครับกลางวงเวียนให้มีความยาวรัศมีเท่ากับ AD นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะครับทีนี้ให้นักเรียนนะครับ ลากส่วนโค้งหรือวงกลมเลยนะครับในที่นี้ของครูจะเป็นวงกลมเนาะ ลากเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปตรงนี้นะครับตรงนี้นักเรียนเห็นไหมลูกมันจะเกิดเป็นเส้นตัดนะครับให้นักเรียนกำหนดจุดตัดขึ้นมานะครับ กำหนดจุดตัดจุดตัดนี้ชื่อว่าจุด E นะครับจุด E ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับ นำวงเวียนนะครับกางให้เท่ากับ DE นะครับระยะห่างของ DE นะครับ ขั้นตอนนี้นักเรียนก็ควรระวังเนาะควรระวังนะครับ เราจะกางเท่ากับระยะห่างของ DE ไม่ใช่ตรงส่วนโค้งนี้นะครับระยะห่างนะครับเดี๋ยวคุณครูจะสร้างให้เราเห็นภาพเนาะนะครับ ครูจะสร้างให้เห็นภาพนะครับ ระยะห่างของ DE คือตรงนี้ลูกตรงนี้นะ ตรงนี้นะเดี๋ยวครูจะแสดงเป็นเส้นแดงๆเนาะเส้นแดงๆนะครับ ครูก็จะแสดงเป็นนะครับเส้นปะเนาะเส้นปะสีนะสีให้นักเรียนเห็นต่างเนาะครับสีส้มเนาะ คือระยะห่างตรงนี้นะครับ เมื่อได้ขั้นตอนแล้วนะครับ นักเรียนเข้าใจแล้วเนาะทีนี้นะครับครูก็จะนำวงเวียนของครูมากางให้มีรัศมีนะครับ ยาวเท่ากับระยะห่างนะครับของ DE นะครับ กางเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ใช้จุด D นะครับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็วาดวงกลมขึ้นมาเลยนะครับ นักเรียนคนใดจะวาดเป็นเส้นตัดก็ได้เนาะเป็นส่วนโค้งก็ได้นะครับ ให้มันตัดกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเราก็ใช้วงเวียนของเรานะครับกางรัศมีเท่าเดิมคืออะไรลูก DE เนาะ DE นะครับ ต่อไปใช้จุด E เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ใช้จุด E เป็นจุดศูนย์กลางทีนี้เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนสีของวงกลมนี้นะครับ เปลี่ยนสีของวงกลมเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพนะครับ สีของวงกลมนี้นะครับ ครูจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพนะครับ วงกลมนี้ก็ครูก็จะใช้นะครับ สีน้ำเงินเช่นกันเนาะเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพนะครับ นักเรียนเห็นไหมลูก วงกลม2วงนะครับ มันจะเกิดเส้นตัดตรงนี้นะครับ เส้นตัดตรงนี้นะครับ ให้เรากำหนดจุดตัดขึ้นมานะครับกำหนดจุดตัดขึ้นมานะครับ กำหนดจุดตัดขึ้นมา จุดตัดครูจะใช้เป็นสีดำนะครับกำหนดจุดตัดขึ้นมา1จุดจุดนี้ชื่อว่าจุด F จุดนี้ชื่อว่าจุด F นะครับ ขั้นตอนต่อไปสุดท้ายแล้วลูก ให้เราลากรังสีนะครับ จาก A ผ่านนะครับจุด F นะครับ ลากรังสีนะครับ จาก A จุด A ผ่านไปยังจุด F นะครับ เราจะได้ว่ารังสี AF นะครับ เป็นเส้นที่แบ่งครึ่งนะครับ มุม BAC นะครับเดี๋ยวคุณครูจะวัดขนาดของมุมให้นักเรียนเห็นภาพนะครับ คุณครูจะวัดขนาดของมุมเนาะ นะครับ มุม F A C นะครับ มีขนาดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ มีขนาดอยู่ที่ ครับ มีขนาดอยู่ที่ 24.29 องศานะครับ ต่อไปนะครับ ครูก็จะวัดขนาดของ เราได้มุมนะครับ BAF แล้วนะครับ มุม BAF มีขนาดเท่ากับ 24.29 องศานะครับ เท่ากันเลยนะครับ เท่ากันเลย นักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างให้นักเรียนนะครับ อยากให้นักเรียนนะครับ ลองฝึก ทำตามนะครับนำวงเวียนนะครับขึ้นมาเลยนะครับ และให้นักเรียนสร้างมุมขึ้นมา1มุมนะครับ และลองแบ่งครึ่งดูและวัดขนาดดูนะครับ เดี๋ยวไปพบกันที่ตัวอย่างต่อไปเลยนะครับครับ เราก็มาอยู่ในตัวอย่างที่ 2 กันแล้วนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ มุมต้นแบบของเรานะครับ ชื่อว่ามุม CAB หรือนักเรียนนะครับจะอ่านว่ามุม BAC นะครับ อ่านได้ทั้ง2แบบเนาะ ตามขั้นตอนเลยนะครับ ตามขั้นตอนนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้นักเรียนสนใจแขนข้างใดข้างหนึ่งของมุมเนาะ แล้วก็กำหนดจุดขึ้นมานะครับ พอประมาณนะครับ ทีนี้ครูจะสนใจแขน AC นะครับ ครูก็กำหนดจุดขึ้นมานะครับ พอประมาณนะครับ 1 จุด จุดนี้ชื่อว่าจุด D นะครับ จุด D จุดนี้ชื่อว่าจุด D เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นักเรียนหยิบวงเวียนของนักเรียนขึ้นมานะครับ หยิบวงเวียนขึ้นมานะครับ กลางรัศมีเท่ากับ AD นะครับ กลางรัศมีเท่ากับ AD นะครับ กลางรัศมีเท่ากับ AD เสร็จแล้วนะครับ ใช้จุดยอดมุมของเรานะครับ คือจุด A เป็นจุดศูนย์กลางเนาะ ทีนี้ก็นะครับวาดส่วนโค้งเลยนะครับ วาดส่วนโค้งเลยนะครับในที่นี้ของครูวาดเป็นวงกลมเลยนะครับ ต่อมานะครับ แขนของมุมแขน AB นะครับ แขน AB ก็จะเกิดเส้นตัดนะครับ ให้นักเรียนนะครับกำหนดจุดตัดขึ้นมานะครับกำหนดจุดตัดขึ้นมา จุดตัดนี้ชื่อว่าจุด E นะครับ จุดตัด E นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับ กางวงเวียนของนักเรียนขึ้นมานะครับ ให้มีความยาวนะครับ เท่ากับ ED นะครับ ตรงนี้คือกางให้มันมีระยะห่างนะครับ เท่ากับ จุด E กับจุด D นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะไม่สนใจ เส้นโค้งตรงนี้เนาะ เราวัดระยะห่างนะครับ เดี๋ยวครูจะสร้างเส้นขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพนะครับ ระยะห่างคือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ เดี๋ยวครูจะทำสีให้นะครับ เป็นเส้นปะเนาะครับ นักเรียนจะได้เห็นภาพนะครับ เป็นสี นะครับ สีส้มสีส้ม ระยะห่างนะครับของ E กับ D นะครับ คือตรงนี้เนาะ หยิบวงเวียนของนักเรียนขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ กางให้มีระยะห่างเท่ากับ E กับ D นะครับเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียน นะครับ ใช้จุด D และจุด E นะครับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับแสดงว่าเราจะต้องสร้างวงกลมขึ้นมาอีก2วงนะครับ ใช้จุด D ขึ้น ใช้จุด D เลยนะครับ ลากส่วนโค้งเลยนะครับลากส่วนโค้งเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับกลางวงเวียนเท่าเดิมเลยนะครับ คือระยะห่างของ E กับ D เนาะกลางวงเวียนเท่าเดิมเลยนะครับเท่าเดิมเลย หยิบวงเวียนขึ้นมากลางเท่าเดิมเลยแต่เราจะเปลี่ยนเป็นจุด E นะครับให้จุด E เป็นจุดศูนย์กลางนะครับลากส่วนโค้งเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะครับ วงกลมนี้เนาะ เปลี่ยนสีให้นักเรียนเห็นภาพก่อนนะครับเป็นสีน้ำเงินเนาะ วงกลมนี้นะครับก็เป็นสีน้ำเงินนะครับนักเรียนเห็นไหมลูกตรงนี้เกิดนะครับ เกิดเส้นตัดนะครับให้นักเรียนกำหนดจุดตัดขึ้นมาเลยนะครับกำหนดจุดตัดขึ้นมาจุดตัดนี้ชื่อว่าจุด F นะครับจุด F ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายให้นักเรียนลากรังสีนะครับจากจุด A ผ่านไป ที่จุด F นะครับผ่านจุด F ไปเลยนะครับ ลากรังสีขึ้นมานะครับ จากจุด A ไปที่จุด F รังสี AF ตัวนี้นะครับจะเป็น เส้นที่แบ่งครึ่งนะครับมุม BAC นะครับ ทีนี้นะครับคุณครูก็จะมาวัดนะครับขนาดของมุมให้นักเรียนเห็นนะครับว่าขนาดของมุม จะเท่ากันไหมนะครับเมื่อแบ่งครึ่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนนะครับนำ ครึ่งวงกลมของนักเรียนขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนะครับวัดขนาดของมุมนะครับครูก็จะวัดนะครับด้วยอุปกรณ์ของครูนะครับ ขนาดของมุมที่ได้คือเท่าไหร่ครับ 36.9 องศานะครับ 36.9 องศานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับครูก็จะมาวัดขนาดของมุม C A F นะครับนักเรียนเห็นภาพแล้วนะครับว่า เป็นไงลูกครับเป็นไงครับ มุมทั้งสองมุมมีขนาดเท่ากันเลยคือ 36.9 องศานะครับ แล้วมุมที่นักเรียนสร้างขึ้นมานะครับแล้วลองแบ่งเป็นไงครับ ถ้า นักเรียนแบ่งครึ่งแล้ววัดขนาดมุมได้เท่ากันแสดงว่านักเรียนทำถูกครับ เดี๋ยวคุณครูนะครับจะ สาธิตให้นักเรียนเห็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพนะครับ ครับเราก็มาอยู่ในตัวอย่างที่3แล้วนะครับเราก็มาอยู่ในตัวอย่างที่3แล้วนะครับ ทำตามขั้นตอนเลยนะครับ ให้นักเรียนเลือกแขนข้างใดข้างหนึ่งของมุมนะครับแล้วก็นะครับ กำหนดจุดลงไปนะครับกำหนดจุดลงไป ทีนี้ครูเลือกแขนนะครับ แขน BC เนาะครับครูเลือกแขน BC นะครับกำหนดจุดลงไปพอประมาณนะครับจุดนี้เป็นจุด D นะครับ กะระยะพอประมาณนะครับลูกต่อไปนะครับให้นักเรียนนำวงเวียนของนักเรียนขึ้นมานะครับกางรัศมีให้เท่ากับ BD นะครับกางรัศมีให้เท่ากับ BD นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางนะครับใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ลากส่วนโค้งลงไปเลยนะครับ ตรงแขนข้างนี้จะเกิดเส้นตัดนะครับให้นักเรียนกำหนดจุดตัดขึ้นมาอีก1จุดนะครับ จุดตัดนี้ชื่อว่าจุด E นะครับจุดนี้ชื่อว่าจุด E นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้นักเรียนกางวงเวียนให้มีระยะห่างเท่ากับ DE นะครับ DE นะครับ ระยะห่างนะครับ ครูสาธิตไปแล้วเนาะนะครับระยะห่างก็คือจากเส้นนี้เลยเส้นนี้เลยนะครับเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวครูทำให้เห็นก่อนนะครับ ระยะห่างคือตรงนี้เนาะ เส้นนี้จะเป็นเส้นสีแดงนะครับ เป็นเส้นปะนะครับเป็นเส้นปะ ให้นักเรียนนะครับกางระยะห่างเท่ากับ DE นะครับระยะห่างนะครับไม่ใช่ส่วนโค้งเนาะย้ำอีกรอบนะครับ ขั้นตอนต่อไปหยิบวงเวียนขึ้นมาเลยนะครับ กางรัศมีของวงเวียนให้เท่ากับระยะห่างของ DE นะครับต่อไปนะครับให้นักเรียนใช้จุด E และจุด D นะครับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แสดงว่านักเรียนจะต้องสร้างวงกลมขึ้นมา2วงนะครับขนาดเท่ากันนะครับ ครูใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางปั๊บนะครับลาก ส่วนโค้งเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ กางระยะห่างเท่าเดิมเลยนะครับวงเวียนของเรานะครับแต่เรามาใช้จุด E เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เดี๋ยวเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพเนาะ เปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพนะครับ วงกลมสีเขียว วงกลมนี้ก็ สีเขียวนะครับ วงกลม2วงนี้มีเส้นตัดกันตรงนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้นักเรียนกำหนดจุดตัดขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เป็นจุดตัด F นะครับเป็นจุดตัด F สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วให้นักเรียนลากรังสีนะครับลากรังสีเนาะ จากจุด B ผ่านจุด F ไปเลยนะครับ จากจุด B ผ่านจุด F ไปเลยนะครับ รังสี BF นะครับเป็น เส้นที่แบ่งครึ่งมุมนะครับ CBA นะครับ ทีนี้นะครับ นักเรียนจะรู้ว่ามันเท่าหรือไม่เท่านะครับก็นะครับให้นักเรียนหยิบ ครึ่งวงกลมของนักเรียนขึ้นมาเลยนะครับหยิบครึ่งวงกลมของนักเรียนขึ้นมาเลยนะครับ วัดขนาดของมุมเลยนะครับมุมแรกที่เราจะวัดนะครับก็คือมุม A B F นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ 50.42 องศานะครับ 50.42 องศานะครับ มุม F B C นะครับ นักเรียนเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าขนาดของมุม เท่ากันเลยนะครับลูก 50.24 องศานะครับ สำหรับวันนี้ตัวอย่างก็หมดแล้วนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนการแบ่งครึ่ง มุมต้นแบบนะครับ อยากให้นักเรียนทบทวนนะครับ และลองฝึกทำนะครับ นักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจนะครับ ย้อนกลับไปดูบทเรียนที่คุณครูสร้างขึ้นไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็จะต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากนักเรียนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ